วันนี้นะครับตื่นเช้ามา งานที่เราทำก็คือทำอาหารไก่นะครับ ทำอาหารไก่ไข่นะครับ อันนี้จากแหนนะครับ ได้แหนแก่ๆยิ่งดีนะครับ แต่อย่าเอาแหนเน่านะครับ ตื่นเช้ามาเราก็ใส่เกลือลงไปถ้วยหนึ่ง ใส่น้ำตาล กากน้ำตาลนะครับ เราก็ประมาณถ้วยหนึ่ง เอาไปในถังแล้วก็ใส่น้ำลงไปเต็มโถนั่นนะแล้วก็เราจะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ในส่วนผสมของ ลำก็จะมีลำอ่อนประมาณ1กิโล แล้วก็ลำแก่ก็ประมาณ1กิโลนะครับ แล้วก็มีข้าวโพดนี่ประมาณสักครึ่งโลนะครับ จากนั้นก็จะ เป็น อาหารไก่ไข่ประมาณ1กิโลนะครับ แล้วก็จะมี แหนประมาณ ตรงนี้ประมาณ8โลนะครับ ที่ผมใส่กระมังนี้ เราก็จะเค้าให้เข้ากัน ถ้ารวมทั้งหมดแล้วมันก็จะได้ประมาณ12โลหรือ13โลได้นะครับกระมังนี้ ผมเคยชั่งดูนะครับ ถ้า แหนอ่อนๆนี้มันก็จะหนักเยอะ แต่ถ้าแหนแก่เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ12หรือ13โลกระมังครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทำ นี่เสร็จแล้วก็ เอาไปให้ ไก่กินตอนเช้านะครับ ตรงวิดีโอนี่ผม ทำความเร็วของวิดีโอนะครับ ให้ ถ้าอย่างนั้นมันจะยาวนานเกินไปนะครับ สูตรสำหรับวุ่นวายฟาร์มของเราจะไม่ แบบว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ใครเอาไปทำเอง เอาไปทำได้เลยนะครับ ตอนตั้งแต่โควิดมาเลี้ยงไก่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ยังเฝ้าฟาร์มอยู่ ไก่ที่นี่ก็ประมาณสัก400ได้นะครับ ตอนเลี้ยงครั้งแรกๆก็ยังมือใหม่ เรายังรักษาไก่ยังไม่เก่ง แต่พอตอนนี้ก็พอช่วยเหลือไก่ได้นะครับ แต่ต้อง ให้เห็นอาการที่เริ่มแรกก่อนนะครับ ถ้าเห็นอาการแบบ คุกเข่าแล้วมันก็ จะหนักนะครับ มันจะช่วยยาก เราต้องเห็นช่วงที่เขากำลังเริ่มซึมๆเราเอามา แล้วมันก็จะ ช่วยให้เขารอด จากการเสียชีวิตได้นะครับ นี่แหละครับก็กะละมังที่2แล้ว ก็จะเคล้าไปประมาณนี้วิดีโอมันจะกอเพิ่มความเร็วนะครับ ช่วงเช้าๆก็ทำประมาณ4กะละมังครับ ถ้ากิน4กะละมังนี้ หมดประมาณบ่ายๆเราก็ให้กินอีก2กะละมังนะครับ
พี่คือมะละกออยู่ไหน
แล้วก็ตอนเย็นให้กินอีก3กะละมัง
มันเป็นแบบไหนไม่ได้ขูดเปลือกนะขูดแบบเป็นเส้นๆเลยเอามา
ก็ไก่ถ้าเขากินแบบว่าไม่อิ่ม ไข่มันก็จะไม่ดีนะครับไข่มันก็จะน้อย ก่อนใกล้จะค่ำเราก็จะไปจับดูที่ เหนียงนะเหนียงที่เก็บอาหารของไก่นะครับ เราจับดูถ้ามันยังเล็กอยู่เราก็จะทำอาหารเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็ไม่ใช่จับตัวเดียวนะครับสุ่มๆจับอยู่หลายตัว
ฟันดูดิ
เพราะว่า วุ่นวายฟาร์มของเรานี่ตอนเช้าก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะครับอันนี้กะละมังที่2แล้ว ทำทั้งหมดนะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ4กะละมังนี้
ต้อง
หน้าที่เคล้าอย่างเดียวนะครับเลี้ยงก็จะมีอีก ทีมหนึ่งนะครับไปเลี้ยง เราเคล้าให้มัน เข้ากันดีๆแล้วก็เอาส่งไปให้เขา ก็จะใส่ไปเลี้ยงที่คอก ไก่ คอกเราก็ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับอยู่ใน บ่อปลา ขี้ลงไปให้ปลากินก็มีปลานิลปลาสวายปลา
แล้วจุ่มลงไปเลยตายเต็มเลย
ตะเพียนปลายี่สกประมาณนี้นะครับอยู่ในบ่อ แต่ตอนนี้เราปล่อยปลาโตแล้วเพราะว่า เราไปขึ้นปลาอีกจากบ่อหนึ่งมาเอามาขุนในบ่อใหญ่
นี่หก
กะละมังที่3นะครับ
เบาๆเบา
เราจะทำกะละมังที่3แล้ว
ๆคือตอนนี้สี่ถังที่ทำแต่ไก่ไข่เหรอ ไก่ได้พวกกุ้ง
ทำกะละมังที่3เสร็จก็กะละมังที่4ก็จะหมดภารกิจของคนเขาอาหารนะครับวันนี้ สำหรับวุ่นวายฟาร์มตื่นเช้ามาก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะครับ มีFC ที่ถามเข้ามาว่า เศษอาหารจากร้าน อาหารไก่กินได้ไหม แนะนำเลยนะครับว่าดีที่สุดนะครับดีที่สุดมากเลย เพราะว่าแต่ก่อนนี้ผมก็ใช้เศษอาหารนะครับเพราะว่าตอนที่เลี้ยงอยู่กรุงเทพเลี้ยงไก่น้อยๆตัว ก็ ให้เศษอาหาร ที่จากร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างจากร้านอาหารตามสั่ง ร้านโจ๊กร้านอะไรเอามารวมกัน
หมดแล้วร้าน ทำเราใหญ่สองอัน
มันหนึ่งมันได้เยอะมันกินอาหารพวกนั้น มันโตเร็วแล้วก็ไข่เร็วนะครับตอนนั้นประมาณ4 เดือน ผมไม่ได้ซื้ออาหารเม็ดให้กินเลยเพราะว่าอยู่แถวนั้นมันมีเยอะนะครับ ก็ ให้กินเศษอาหารถ้าใครมีเศษอาหารเอาหามาได้เยอะๆนะให้กินนะครับดีมาก
เมื่อไหร่ก็จะทำเครื่องสักทีเนี่ยเครื่อง
แต่อาหารบางสิ่งบางอย่างที่เราได้มา ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใส่ตะแกรง ใส่ตะกร้าที่มันถี่ๆร่อนๆเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ล้างออกให้เขา เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับก็กะละมังที่3ก็จะเสร็จแล้วแนะนำไว้ว่าถ้ามีเศษอาหารให้กินด้วยนะยิ่งดี เศษอาหารจากร้านก๋วยเตี๋ยว
ฟันก็เขียวขนาดนี้จะมากินใบไม้
ร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวมันไก่
กินอะไรนักหนาขนาดฟันเขียว
แบบนี้โอ้โห
กินทั้งวันเลยนะ
กินดีแล้วก็ไข่ลูกโตด้วยนะครับแต่ของผมมันอยู่ตรงนี้มันไม่มีนะครับมันหาไม่มีต้องใช้แหนแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ตามที่คลิปนะครับที่ลงไปจากวุ่นวายฟาร์มของเราก็ ตอนเช้าๆก็จะวุ่นวาย ในตรงที่ ร่วงลงไปก็ กวาดเอาให้หมดนะครับหอบเอานะครับพ่อแม่พี่น้องหอบเอาลงไปนี่นะครับ มันเป็นงานเหนื่อยอยู่นะครับแต่ถ้าคนใจไม่รักก็จะทำไม่ได้นะครับนี่คลุกอาหารนี่ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ยังเหลืออีกกะละมังหนึ่งนะครับ วุ่นวายฟาร์มของเราก็จะวุ่นวายจริงๆขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับสำหรับวุ่นวายฟาร์ม วุ่นวายฟาร์มก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เราก็จะปล่อยให้ คลิป ปล่อยไปเรื่อยๆจนถึงกะละมังที่4นะครับเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ วุ่นวายฟาร์ม ในกะละมังที่4นี้มีกากมะพร้าวด้วยนะครับเพราะว่าลืมใส่นะครับพวกนั้น พอดีไม่ได้ไปซื้อกากมะพร้าวมานานแล้ว ถ้ามีกากมะพร้าวกากถั่วเหลืองได้ยิ่งดีนะครับก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเพิ่มเติมนิดหน่อย สวัสดีครับวุ่นวายฟาร์ม